น้องปีใหม่สุดดีใจ เจอนักร้องคนโปรด เป็นสาวน้อยน่ารักที่ฉายแววความสวยเก่ง strong เหมือนกับคุณแม่เข้าไปทุกวันสำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวของนักแสดงพิธีกรแอฟทักษอรที่เริ่มเดินตามรอยคุณแม่เข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ยังเด็ก แถมสาวน้อยยังวางตัวเป็นเด็กที่น่ารัก รวมไปถึงการกล้าแสดงจนทำให้น้องปีใหม่มีงานโฆษณา อีเวนต์ และยังชิมลางในผลงานละครมาแล้ว จนทำให้น้องปีใหม่เป็นที่รักของพี่ๆแฟนคลับมาโดยตลอด นอกจากนี้แม่แอฟยังสอนให้ลูกสาวเป็นเด็กเรียบร้อย มีมารยาท น่ารักน่าเอ็นดู วางตัวดีในสังคม จนทำให้ผู้ใหญ่ในวงการต่างรักและเอ็นดูสาวน้อยคนนี้สุดๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมโพลีพัทจัดให้ ได้ออกมาเผยอาการของน้องปีใหม่ในรายการสามแซบที่ได้พบกับนักร้องสาวอิงค์วรันธรที่น้องปีใหม่นั้นชื่นชอบเป็นอย่างมาก แถมยังถ่ายภาพคู่กับสาวอิงมาด้วย โดยทางโพลีพัทจัดให้ยังลงแคปชั่นว่าน้องปีใหม่แฟนคลับเบอร์หนึ่งของคุณอิง งานนี้ทำเอาแฟนคลับของน้องปีใหม่ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวน้องปีใหม่กันเพียบเลยว่าแฟนคลับทั้งต่อหน้าและลับหลังเลยค่ะ แฟนคลับตัวจริงเชื่อแล้วค่ะน่ารักน่าเอ็นดูค่ะ